มา ก็สวัสดีครับอยู่กับผมปืนนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับผม นี่อยู่กับ Minecraft Jojo Survival กันนะครับผมและ Stand ที่อยู่ด้านหลังของผมก็คือ Stand White Snake นะครับผม วันนี้เราไม่ได้มารีวิว White Snake ครับผม แต่เราจะไป Nether เพื่อไปสร้างบ้านใน Nether กันนะครับผม ไม่ใช่สร้างบ้านดิ ก็ประมาณสร้างบ้านแหละอืม เฮ้ยครับวันนี้จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยวู้ฮู้ มา ตอนนี้ตรงนี้เป็นกล่องเก็บ Stand ผมนะครับ <laughs> หาไม่ได้เยอะเลยเนาะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าผมเอา Netherite Sword มาจากไหนนะครับผม ก็ไปหาใน Nether นั่นแหละฮะ ที่วันนี้เราเปลี่ยนจาก Stand สวาริโดมาเป็น Stand White Snake ก็คือเออผมไม่มีอะไรทำครับ <coughs> ใช่เหตุผลเดียวไม่มีอะไรทำ Stand มีเยอะฮะ ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็น Stand ตัวไหนมาใช้ดี ตอนนี้เราก็ ออกมาของแต่ละอัน ไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะ เออเนาะเลเวลเราก็เวลสิบห้า โอเค เราไปตีโล่กันก่อนเลย เนี่ยเราทำโล่ใหม่แล้วก็ไปตีดีกว่าเนาะอืม ใช่ เพราะว่าถ้าเราใช้โล่เก่าเนี่ยเวลเราก็จะหายนะครับผม เวลอาจจะหายเยอะด้วยแหละ เนาะเออเราเอาชุดเกราะไปด้วยแล้วกันนะครับ อ๋อชุดเกราะกูหายไปไหนหมดวะ เออ อ๋อนี่ไง ก็ใส่ใส่ไป เพราะว่าชุดเกราะเราเนี่ยคือแบบชุดเหล็ก นี่พังแล้วนะ ใช่ใช่พังแล้ว คือแบบโอ้โหใช้ได้คือแบบใช้ได้คุ้มค่ามากเอาไปตบกับ Wither ใน Nether มา ก็ฟาร์มโรงขยายใหญ่นะ เราจะไปพร้อมกับ Stand White Snake แล้วกันนะครับผม ก็ถ้าเดี๋ยวถ้ามีอะไรผิดพลาดค่อยกลับมาเอาของ ที่โลกมนุษย์ หรือ Overworld นะฮะ ต้องเดินถอยหลังเอาโอ้ยเหี้ยอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไม่ติดกูตาย โอ้เกลียดประตูตรงนี้อ่ะคือแบบมันมาโผล่ใกล้กว่าเดิมอ่ะแล้ว ประเด็นคือตอนนั้นนะผมทำประตูพังไง เออลืมเอาธนูมา <laughs> ฮ่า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  ขำไหมเนี่ย กูควรขำไหมเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีธนูเนี่ย แย่แล้วแก๊สมันก็มาเกิดแถวนี้อีก ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอีกละ ควายอะไรสัตว์หาเรื่องคนตัวเล็กอ่ะ เออตัวสูงจะตายหา มาเลย อืมอืม อืม อย่าอย่า ถึง stand กูไม่ได้ตีแรงเหมือน Go Experience นั่น นุนท่ากูไปหน่อยดิอีเวน <laughs> ขออภัยในคำไม่สุภาพครับ มา มึบมึบ เราจะเริ่มจากการสร้างตรงนี้เลยนะฮะ เอ่อตอนนี้ผมก็ สร้างไว้แล้วนิดนึงเนาะสวัสดี ใช่ <laughs> เอามาเป็นที่แลกของโดยเฉพาะเลย เครื่องแหลก แบบตั้งการ์ด ขวานเราอยู่ไหน การมา Nether นะครับผม อืม รู้สึกว่า Nether มันจะอยู่ยากแล้วนะครับ อยู่ไม่ค่อยได้ เอ้าโอ้โหติดอยู่ด้านบนอีก ต้นนี้ต้นใหญ่ดีนะเนี่ย ใหญ่กว่าต้นที่บ้านอีก <laughs> ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะนะ แต่ Nether ก็ยังมีอันตรายแฝงอยู่ เราเรามาสร้างบ้าน Nether กันเถอะ อุ้ยเหี้ย เออ ลงเข้าไป skill ของไวสเนกของฉันน่ะ ไม่ใช่หยุดเวลานะเป็นการอืม ทำอะไรสักอย่าง District Miss โอ้ยมาตีกูจังเลย District Miss เฮ้ย แย่ที่สุด ยังแกคนอ่อนแอนี่ ตัวสูงสเปล่าเฮ้ย เออ อย่าไปตีกูได้ รังแกแต่คนอื่น ตัวใหญ่สเปล่ามารังแกคนอ่อนแอกว่า เกลียดว่ะ ทำไงดี แต่จริงๆอยากจะพาไปลุย Nether Fortress นะ แต่ไม่ดีกว่า ไปแล้วตาย <laughs> ตายแล้วของไม่หายหรอก อืม แต่ไม่อยากไป <laughs> โอ้ย แม่หมดจ้า ที่ขุด Unbreaking ขุดเร็วมาก ที่ขุด Efficiency Efficiency สอง Unbreaking สวัสดี ขวานจะพังแล้ว โอ้ย ขวานเราเกินมันขุดแป๊บเดียวโป๊ะโป๊ะ Netherrack แม่งบางมากทุกคนผม เอาโกเอ็กพีเรียสมาต่อยหมูดำหมูดาดินแป๊บเดียวหายหมดเลย เนี่ย ผมก็กดค้าง Netherrack มันไอ้นี่มันกระจอกของกากไง เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหกากมากเลย Netherrack ของกากของกาก แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าไม่ได้เอาไปทำอะไรอะนะ ใช้มือผาเอาขุดดีกว่า เนาะ ไม่อยากเปลี่ยนตรงที่ยืนให้เขานะฮะ เพราะว่า แต่กลัวเขาจะหนีนะครับผม ซีมูน <laughs> ซีมูนแอโร่ ทำได้แหละ แต่ไม่ทำ ซีมูนมันยังกากกว่าไวสนิกไวสนิกโหดกว่า เหรอวะ ว่าจะทำอะไร ผมจะลองทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ทำเรือโอ๊ก ให้ตายเถอะ เรือมันลำใหญ่นี่นะ ลุงนี้ไปเอารถรางมาดีกว่า ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าผ่านมาสิบเอ็ดนาทีแล้ว เฮ้ย อย่างนี้กูก็ตกไปดิ อืม แหม เอ้า เออ ถ้าเราขุดตัวนี้ออกเขาก็จะออกมาได้นะครับ ไม่เขานั่งเรือแล้ว มา โอเค นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ <laughs> โอ้ย ขวานเหล็กเหรอ ไม่ทำหรอก ขวานหินดีกว่า เราเอาสโตนมา ด็อกเตอร์สโตน ติดเมะเหมือนกันนะเนี่ย นายนายก็ดูเมะใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ไม่คิดเลยว่าจะมีคนรู้เรื่องเดียวกัน ทำลายไปเลย รวดเดียว มันหายหายไปหมดเลย ป้ง ป้ง แค่หนึ่งวีก็หายไปแล้ว โหดยิ่งกว่าสแตน เอาละครับ เดี๋ยวเราปิดด้านบนก่อนนะ เราจะไม่ได้มาสร้างบ้านใน Nether ธรรมดานะครับผม เพราะว่าเรา ทำอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นการทำ สิ่งที่เรียกว่าที่แลกทองใช่ปะใช่ใช่ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึง อันนี้ออกไปด้านนอกก่อน ไปตัดไม้ โป๊ะ เพราะว่าเราทำ pickaxe อย่างอื่นดีกว่า อย่างเช่นพวก stone pickaxe อะไรประมาณเนี้ย อืม เนาะ stone pickaxe เอามาใช้แทน พวก ปึ๊บ ขุดออกไป อืม ขุดเร็วดี ก็ทำกว้างๆไว้ก่อน แล้วถ้ามันแคบค่อยมาขยายอีกทีนึง เพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่เยอะมาก ในการ ทำที่แลกของ โอ้ยแลก โอเค เรากลับไป ไปเอาเอ่อ ถ้าทำไม่ผิดต้องทำไอ้นั่นมาด้วยเหล็ก สแตนเอามาทำไม สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ เอามาใช้เวลาต่อสู้ มา น่าจะได้เวลาต่อสู้แล้วล่ะ เข้าประตูจากบ้านใช่ไหมครับ ประตูจะมาโผล่บนต้นไม้ เอ้า เฮ้ย เหี้ย เออ ถูก ถูกแล้ว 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 เออ แหม พามาโผล่บนต้นไม้เลย ทำไมผมรู้ มันเคยเป็น คราวก่อนน่ะ เข้าประตูจาก Nether ตรงนู้นแหละ อืม เข้าที่เดิม ปกติมันจะออกทางเดิม แต่อันนี้มาโผล่ พามาโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้ของโลก ผมก็ตกใจ เฮ้ย ตรงไหนวะ แล้วผมก็โดน skeleton ยิงตาย นี่ผมจำได้เลย นี่ประตูเก่าอยู่นู่น โอ้โห คือแบบ อะไรเนี่ย นี่ประตูเก่าสองอัน ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย นี่คราวนี้มาพามาเปิดประตูบนต้นไม้ คือแบบ เพื่ออะไรครับ ประตูทางเก่าก็มี เออ นี่พามาทางใหม่เฉย วิชา เอ่อ เอ่อ เป็นวิชานินจาละ เอา Hermit Purple มาเล่นดีกว่า คราวนี้ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้กองไฟหน้าบ้าน กองไฟที่เอาไว้ปิ้งหมูอะ <laughs> หน้าที่มันมีแค่นั้น เสียงอะไร สวัสดีครับ เดี๋ยวจะขยายรังให้นะครับ เรียกว่ารัง <laughs> ดูมัน ดูมันเรียก ดูเราเรียกสิ รัง สีฟ้าเนี่ยแหละ โป๊ะ เรียบร้อย ผมว่า Warp Forest เนี่ยเป็นที่ที่อยู่น่าจะสบายสุดแล้วแหละ แต่ก็อันตรายตรงที่ Enderman มันตีแรง อยู่ๆมันก็เดินมาตีคือแบบ เออ เป็นไร มันไส้คนหน้าหล่อกว่าตัวเองอะ บางทีก็คนมันหน้าหล่อ <laughs> กดคีย์บอร์ดเลยเหี้ย แบบ ควายไร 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 ฮะ โดนท่าอะไรก็ไม่รู้ของกูไปไม่รู้ความสามารถมันคือทำอะไรได้ ตัดมาให้หมด biome นี้มันอยู่ใกล้ Crimson Forest ไง แล้วมันไม่มี warp ฝัง มันไม่ warp fungus ฝังอยู่แถวนี้ ก็เลย พวกมันก็เลยชะล่าใจบุกเข้ามาได้ทุกเมื่อ อืม มันก็เลยแบบ อ๋อ หมูป่าตัวใหญ่ ที่ว่ามันเก่งนะกะ ฮอกลิน ฮอกลินตัวเล็กๆก็ห้าวตั้งแต่เด็ก เก่งตาละอืม เราต้องทำที่ ยืนปั๊มของให้พี่แกด้วยนะครับ เอาไว้อย่างนี้ เออก็ต้องเอาทองมาล่ออีก <laughs> สมองสมองไปหมดละ พี่แกตัวสูงไม่เกินสองเมตร <laughs> ทรมานสัตว์ นี่เป็นไง รับบริการอะไรดีครับ มาแลกของครับ <laughs> ปัญญาอ่อนว่ะ อืม ดอกไม้อุด เดี๋ยวนะ วางแบบงบน้อยไปก่อน เอ๊ะหรือว่าโยนให้ตรงพื้น เออไม่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ ปุ๊บ หน้าต่างไม่ไม่เท่ากัน โอเค ทีนี้ก็มาจัดการเรื่องหีบใต้บ้านต่อ ตกแต่งด้านในก่อน เออทำไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บบันได <laughs> ดูเละๆหน่อย โอเค ก็ได้อยู่ ที่แลกทอง โอเค เฮ้ย พอ <laughs> ห่วยมาก อืมห้าวห้าว ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ เออโอ้ยยังไม่ติดกูจะใส่ อืม ต่อไปก็แก่ เขาสามารถเหมือนหยุดเวลาเลยอะ <laughs> ไปพวกเรากลับกันดีกว่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปของเราก่อนใครกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมปืนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสแตนออกมาทำไมเนี่ย